Clash of Royale Gameplay นะครับ เล่นเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้น ฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยเนาะ หลายคนบอกว่าอยากเล่นด้วยเนาะ ผมก็อยากเล่นด้วยเหมือนกันแหละ <laughs> ไม่ใช่ไม่อยากเล่นนะ แต่ผมเล่นไม่เป็นเวลานะสิ <laughs> ลองแอดชื่อกันมาได้นะครับ นะ เผื่อได้เล่นด้วยกันเนาะ อาจจะปล่อยไก่ให้เห็นบ้างนะ <laughs> เราได้เปรียบไปแล้วป้อมหนึ่งครับ แต่เกมยังไม่จบนะ เขาปล่อยหมูป่ามาครับ เราลงใจแอนดักไว้เลย ใจแอนเราทำงานแล้วครับงานนี้ โอ้ยแผ่นดินไหวด้วย โกเลมเยลลี่ไปแล้วครับ ท่อนสูงเขาเลเวลไม่ถึงครับ กอบบินเราเลเวลสูงกว่า เพื่อนเราส่งลูกดอกไม้ไฟไปครับ ทูบโซนต้องออกแล้วครับงานนี้ ตามด้วยกอบบินครับผม ท่อนซุงไปก่อนเลยนะครับ เพื่อป้องกันไว้ก่อน สงสัยเพื่อนเราจะงงครับ ใจแอนต้องลงแล้วครับ โอ้โห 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 เพื่อนเราสไลด์ไปแล้วครับ เพื่อนเราสไลด์ไปแล้ว ดอกไม้ไฟต้องไป ทุบสตวนลงนะครับ สองป้อมแล้วครับงานนี้ บอกเลยว่าตอนนี้เรายึดพื้นที่ได้แล้วนะครับ ชนะไปครับผม